බුද්ධං සරණං ගච්ඡාමි.
เสียงจากพระไตรปิฎก เล่มที่ 20 พระสุตตันตปิฎก เล่มที่ 12 อังคุตตรนิกาย ติกนิบาต เรื่อง อธิปไตยสูตร ข้อที่ 479 ดูกระภิกษุทั้งหลาย อธิปไตยสามอย่างนี้ สามอย่างเป็นไฉน คือ อัตตาธิปไตย 1 โลกาธิปไตย 1 ธรรมาธิปไตย 1 ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็อัตตาธิปไตยเป็นไฉน ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ อยู่ในป่าก็ดี อยู่โคนไม้ก็ดี อยู่ในเรือนว่างก็ดี ย่อมสำเนียกดังนี้ว่า ก็เราออกบวชเป็นบรรพชิต ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งจีวร ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งบิณฑบาต ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งเสนาสนะ เราออกบวชเป็นบรรพชิต ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งความมีและความไม่มีเช่นนั้น ก็แต่ว่า เราเป็นผู้อันชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส อุปายาส ครอบงำแล้ว ชื่อว่าเป็นผู้มีทุกข์ครอบงำแล้ว มีทุกข์ท่วมทับแล้ว ไฉน ความธรรมที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏ ก็การที่เรา จะพึงแสวงหากาม ที่ละได้แล้ว ออกบวชเป็นบรรพชิตนั้น เป็นความเลวทรามอย่างยิ่ง ข้อนั้น ไม่เป็นการสมควรแก่เราเลย เธอย่อมสำเนียกว่า ก็ความเพียรที่เราปรารภแล้ว จักไม่ย่อหย่อน สติที่เราเข้าไปตั้งมั่นแล้วจะไม่หลงลืม กายที่สงบระงับแล้ว จักไม่ ระส่ำระสาย จิตที่เป็นสมาธิแล้ว จักมีอารมณ์แน่วแน่ดังนี้ เธอทำตนเองแลให้เป็นใหญ่ แล้วละอกุศลเจริญกุศล ละกรรมที่มีโทษ เจริญกรรมที่ไม่มีโทษ บริหารตนให้บริสุทธิ์ดูกระภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าอัตตาธิปไตย ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็โลกาธิปไตยเป็นไฉน ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ อยู่ในป่าก็ดี อยู่โคนไม้ก็ดี อยู่ในเรือนว่างก็ดี ย่อมสำเนียกว่า ก็เราออกบวชเป็นบรรพชิต ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งจีวร ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งบิณฑบาต ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งเสนาสนะ เราออกบวชเป็นบรรพชิต ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งความมีและความไม่มีเช่นนั้น ก็แต่ว่าเราเป็นผู้อันชาติ ชรามรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส อุปายาส ครอบงำแล้ว ชื่อว่าเป็นผู้มีทุกข์ครอบงำแล้ว มีทุกข์ท่วมทับแล้ว ไฉนความธรรมที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏ ก็การที่เราออกบวชเป็นบรรพชิตเช่นนี้ พึงตรึกกามวิตกก็ดี พึงตรึกพยาบาทวิตกก็ดี พึงตรึกวิหิงสาวิตกก็ดี ก็โลกสันนิวาสนี้ใหญ่โต ในโลกสันนิวาสอันใหญ่โต ย่อมจะมีสมณพราหมณ์ผู้มีฤทธิ์ มีทิพยจักษุ รู้จิตของคนอื่นได้ สมณพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมมองเห็นได้ แม้แต่ไกล แม้ใกล้ๆเราก็มองท่านไม่เห็น และท่านย่อมรู้ชัดซึ่งจิตด้วยจิต สมณพราหมณ์แม้เหล่านั้น ก็พึงรู้เราดังนี้ว่า ดูกระท่านผู้เจริญทั้งหลาย ดูกุลบุตรนี้สิ เขาเป็นผู้มีศรัทธาออกบวชเป็นบรรพชิตแล้ว แต่เกลื่อนกลนไปด้วยธรรมที่เป็นบาปอกุศลอยู่ ถึงเทวดาที่มีฤทธิ์มีทิพยจักษุ รู้จิตของคนอื่น ได้ก็มีอยู่ เทวดาเหล่านั้นย่อมมองเห็นได้แต่ไกล แม้ใกล้ๆเราก็มองไม่เห็นท่าน และท่านย่อมรู้ชัดซึ่งจิตด้วยจิต เทวดาเหล่านั้นก็พึงรู้เราดังนี้ว่า ดูกระท่านผู้เจริญทั้งหลาย ดูกุลบุตรนี้สิเขาเป็นผู้มีศรัทธาออกบวชเป็นบรรพชิตแล้ว แต่เกลื่อนกลนไปด้วยธรรมที่เป็นบาปอกุศลอยู่ เธอย่อมสำเนียกว่า ความเพียรที่เราปลารภแล้วจักไม่ย่อหย่อน สติที่เข้าไปตั้งมั่นแล้วจักไม่หลงลืม กายที่สงบระงับแล้วจักไม่ระส่ำระสาย จิตที่เป็นสมาธิแล้วจักมีอารมณ์แน่วแน่ดังนี้ เธอทำโลกให้เป็นใหญ่ แล้วละอกุศลเจริญกุศล ละกรรมที่มีโทษเจริญกรรม ที่ไม่มีโทษบริหารตนให้บริสุทธิ์ดูกระภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าโลกาธิปไตย ดูกระภิกษุทั้งหลายก็ธรรมาธิปไตยเป็นไฉน ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ อยู่ในป่าก็ดีอยู่โคนไม้ก็ดี อยู่ในเรือนว่างก็ดี ย่อมสำเนียกว่า ก็เราออกบวชเป็นบรรพชิต ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งจีวร ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งบิณฑบาต ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งเสนาสนะ เราออกบวชเป็นบรรพชิต ไม่ใช่เพราะเหตุแห่งความมีและความไม่มีเช่นนั้น ก็แต่ว่าเราเป็นผู้อันชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสครอบงำแล้ว ชื่อว่าเป็นผู้มีทุกข์ท่วมทับแล้ว ไฉนความธรรมที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏ พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสดีแล้ว อันบุคคลพึงเห็นเอง ไม่ประกอบด้วยการ ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตัว อันวิญญูชนจะพึงรู้เฉพาะตน ก็เพื่อนสัพพรหมจารี ผู้ที่รู้อยู่ เห็นอยู่ มีอยู่แล ก็และการที่เราได้ออกบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยอันพระผู้มีพระภาคตรัสดีแล้ว จะพึงเป็นผู้ เกลียดค้าน มัวเมาประมาทอย่างนี้ ข้อนั้นไม่เป็นการสมควรแก่เราเลย ดังนี้ เธอย่อมสำเนียกว่า ก็ความเพียรที่เราปรารภแล้ว จักไม่ย่อหย่อน สติที่เราเข้าไปตั้งมั่นแล้วจักไม่หลงลืม กายที่สงบระงับแล้ว จักไม่ระส่ำระสาย จิต ที่เป็นสมาธิแล้ว จักมีอารมณ์แน่วแน่ ดังนี้ เธอทำนั่นแหละให้เป็นใหญ่ แล้วละอกุศล เจริญกุศล ละกรรมที่มีโทษ เจริญกรรมที่ไม่มีโทษ บริหารตนให้บริสุทธิ์ ดูกระภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าธรรมาธิปไตย ดูกระภิกษุทั้งหลาย อธิปไตยสามอย่างนี้แล ขึ้นชื่อว่าความลับไม่มีในโลก สำหรับผู้ทำบาปกรรม ดูกระบุรุษ จริงหรือเท็จ ตัวของท่านเองย่อมจะรู้ได้ แน่ผู้เจริญ ท่านสามารถที่จะทำความดีได้หนอ แต่ท่านกลับดูหมิ่นตนเองเสีย อันหนึ่ง ท่านได้ปกปิดความชั่วซึ่งมีอยู่ในตนท่าน นั้นซึ่งเป็นคนพาล ประพฤติตึงตึงหย่อนหย่อน อันเทวดาและพระตถาคตย่อมเห็นได้ เพราะฉะนั้นแหละ คนที่มีตนเป็นใหญ่ ควรมีสติเที่ยวไป คนที่มีโลกเป็นใหญ่ ควรมีปัญญาและเพ่งพินิจ และคนที่มีธรรมเป็นใหญ่ ควรเป็นผู้ประพฤติโดยสมควรแก่ธรรม มุนีผู้มีความบากบั่นอย่างจริงจัง ย่อมจะไม่เลวลง อันหนึ่ง บุคคลใดมีความเพียรข่มขี่มาร ครอบงำมัจจุ ผู้ทำที่สุดเสียได้แล้ว ถูกต้องทำอันเป็นที่สิ้นชาติ บุคคลผู้เช่นนั้นย่อมเป็นผู้รู้แจ้งโลก มีเมธาดี เป็นมุนี ผู้หมดความทะยานอยากในธรรมทั้งปวง จบ อธิปไตยสูตร ประชาธิปไตยไม่มีในพระไตรปิฎกเลย เป็นปุถุชนบัญญัติ จึงเกิดเป็นความวุ่นวายไม่รู้จบ เพื่อสันติสุขแท้ของมวลประชา ประเทศและโลก ในนามพุทธบริษัทพวกเราขอเสนอระบบการปกครองใหม่ ธรรมาธิปไตย ธรรมาธิปไตยมีปรากฏในพระไตรปิฎกเป็นอริยบัญญัติ เป็นหนึ่งในอธิปไตย3ประการ ยอมรับว่าคนไม่เท่าเทียมกันเป็นธรรมดาตามธรรมชาติอยู่แล้ว เช่นพ่อแม่ลูก เพราะพ่อแม่ทำหน้าที่ลูกจึงยกย่องกตัญญูบูชา เพราะลูกน้อยทำหน้าที่ พ่อแม่จึงเฝ้ารักและอบรม ถ้าขาดธรรมทั้งพ่อแม่ลูกบ้านจะร้อนเหมือนไฟ เริ่มไม่ฟังกันดุด่ากันทำร้ายกัน จบที่ฆ่ากัน นั่นเพราะขาดธรรม ไม่ประพฤติธรรม ไม่ยกธรรมเป็นใหญ่ จึงไม่แสวงหาสันติสุขร่วมกัน นี่คือจุดจบของประชาธิปไตย แต่เป็นจุดเริ่มต้นของธรรมาธิปไตย ระบบการปกครองใหม่ที่ชาวโลกควรศึกษา ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
Gacchāmi.